รถถังเบาสติงเรย์ถือเป็นหนึ่งในสัญลักษณ์พิเศษของกองทัพบกไทย เพราะประเทศไทยเป็นประเทศเดียวในโลกที่ใช้รถถังรุ่นนี้อย่างเป็นทางการ จุดเริ่มต้นของโครงการสติงเรย์เกิดขึ้นในช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ เมื่อบริษัทคาดิลแลกเกตของสหรัฐอเมริกาพัฒนารถถังเบาที่มีน้ำหนักเบาคล่องตัว และสามารถติดตั้งปืนใหญ่ขนาด หนึ่งร้อยห้า มิลลิเมตรได้เพื่อให้เหมาะสมกับประเทศที่ต้องการกำลังรบแบบประหยัด ง่ายต่อการบำรุงรักษาแต่ยังคงมีอำนาจการยิงที่เพียงพอในการปฏิบัติการ ประเทศไทยตัดสินใจจัดหารถถังเบาสติงเรย์จำนวนกว่า หนึ่งร้อย คันในช่วงปลายทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ และได้รับมอบเข้าประจำการในกองทัพบกไทยตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด เป็นต้นมาจุดเด่นสำคัญของรถถังรุ่นนี้คือการออกแบบมาเพื่อให้มีน้ำหนักเพียงประมาณ ยี่สิบสอง ตัน ซึ่งถือว่าเบากว่ารถถังหลักที่มักจะหนักกว่า สี่สิบถึงห้าสิบ ตันทำให้สติงเรย์สามารถเคลื่อนที่ได้อย่างรวดเร็ว มีความคล่องแคล่วในภูมิประเทศที่หลากหลาย ทั้งพื้นที่ราบป่าเขาหรือเส้นทางที่รถถังหลักเข้าไปได้ยาก ปืนใหญ่ขนาด หนึ่งร้อยห้า มิลลิเมตรที่ติดตั้งบนสติงเรย์ เป็นปืนที่มีมาตรฐานเดียวกับรถถังหลากหลายรุ่นในช่วงเวลานั้น ทำให้สติงเรย์สามารถต่อสู้กับเป้าหมายหุ้มเกราะได้พอสมควร แม้ว่าจะไม่ได้ทรงพลังเท่ารถถังหลักยุคใหม่ก็ตาม นอกจากนี้ยังสามารถใช้กระสุนหลากหลายชนิด ไม่ว่าจะเป็นกระสุนเจาะเกราะกระสุนระเบิดแรงสูงหรือกระสุนควันเพื่อสนับสนุนภารกิจที่หลากหลาย เกราะป้องกันของสติงเรย์ถูกออกแบบมาเพื่อต้านทานกระสุนขนาดเล็กและสะเก็ดระเบิดเป็นหลักด้วยน้ำหนักที่เบาจึงไม่ได้เน้นความหนาของเกราะเหมือนรถถังหลัก แต่จุดนี้ก็แลกมากับความเร็วสูงสุดราว เจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง และระยะปฏิบัติการมากกว่า สี่ร้อย กิโลเมตร ทำให้สามารถเคลื่อนย้ายกำลังได้รวดเร็ว สนับสนุนการรบเชิงเคลื่อนที่หรือใช้ในการลาดตระเวนเชิงรุกได้อย่างดี หนึ่งในความน่าสนใจคือกองทัพบกไทยเลือกใช้สติงเรย์ควบคู่ไปกับรถถังหลักอื่นๆ เช่น เอ็ม หกสิบ เอ สาม ที แปดสิบสี่ โอ พลอต และ วี ที สี่ จากจีน โดยสติงเรย์ไม่ได้ถูกมองว่าเป็นกำลังรบหลักในการเผชิญหน้ากับรถถังศัตรูโดยตรง แต่ถูกใช้เป็นกำลังเสริมที่มีความคล่องแคล่ว สามารถเข้าสนับสนุนพื้นที่ที่ต้องการการเคลื่อนที่อย่างรวดเร็ว หรือตอบสนองเหตุการณ์เฉพาะหน้าได้ดีกว่า นอกจากนี้สติงเรย์ยังมีข้อได้เปรียบในเรื่องการบำรุงรักษา เพราะใช้เครื่องยนต์ดีเซลดีทรอยต์ดีเซล แปด วี เก้าสิบสอง ที เอ ที่ค่อนข้างแพร่หลายในช่วงเวลานั้นทำให้การซ่อมบำรุงไม่ซับซ้อนและอะไหล่สามารถจัดหาได้ง่ายในท้องตลาด ถึงแม้ว่าจะมีข้อจำกัดด้านความทนทานของเครื่องยนต์เมื่อใช้งานในสภาพอากาศร้อนชื้นอย่างประเทศไทย แต่กองทัพไทยก็สามารถปรับปรุงและดูแลจนทำให้รถถังรุ่นนี้ยังคงใช้งานได้ยาวนานกว่า สาม ทศวรรษ ในแง่ของบทบาททางทหารรถถังเบาสติงเรย์ถูกใช้ในภารกิจฝึกซ้อมขนาดใหญ่ การลาดตระเวนชายแดนและเป็นกำลังสำรองในการป้องกันประเทศหลายครั้งที่สติงเรย์ถูกนำออกแสดงในงานสวนสนามหรือวันกองทัพ ทำให้ประชาชนทั่วไปคุ้นเคยกับภาพลักษณ์ของรถถังเบารุ่นนี้ และรับรู้ว่าเป็นส่วนหนึ่งของเอกลักษณ์กองทัพไทย อีกประเด็นที่สำคัญคือการที่ประเทศไทยเป็นผู้ใช้รายเดียวในโลก ทำให้สติงเรย์กลายเป็นรถถังเฉพาะของไทย โดยปริยายนี่เป็นทั้งข้อดีและข้อจำกัดข้อดีคือทำให้กองทัพไทยมีสมรรถนะเฉพาะที่แตกต่างจากประเทศอื่นๆ แต่ข้อจำกัดคือการพัฒนาต่อยอดและการจัดหาอะไหล่ต้องอาศัยการดูแลพิเศษ ไม่สามารถพึ่งพาประเทศพันธมิตรอื่นๆ ได้มากนัก อย่างไรก็ตามกองทัพบกไทยยังคงให้ความสำคัญกับสติงเรย์ โดยมีการปรับปรุงระบบควบคุมการยิง ระบบสื่อสารและการซ่อมบำรุงเพื่อยืดอายุการใช้งาน แม้ว่าในยุคปัจจุบันรถถังหลักสมัยใหม่อย่าง วี ที สี่ จะเข้ามามีบทบาทมากขึ้นแต่สติงเรย์ก็ยังคงถูกใช้งานในภารกิจที่ต้องการความคล่องตัวสูง รถถังเบาสติงเรย์จึงถือได้ว่าเป็นทั้ง เครื่องมือรบ และสัญลักษณ์ทางทหาร ของประเทศไทยแม้เวลาจะผ่านมากว่า สามสิบ ปีแต่ชื่อของสติงเรย์ยังคงอยู่ในแถวหน้าของอาวุธยุทโธปกรณ์ที่คนไทยรู้จักกันดี ความสำคัญของมันไม่ได้อยู่ที่ความทันสมัยเพียงอย่างเดียว แต่อยู่ที่การตอบโจทย์ด้านยุทธวิธีของกองทัพไทย และการเป็นตัวแทนของช่วงเวลาที่ประเทศไทยก้าวเข้าสู่การจัดหายุทโธปกรณ์สมัยใหม่ด้วยตนเอง เมื่อมองไปข้างหน้าอนาคตของสติงเรย์อาจไม่ได้โดดเด่นเท่ารถถังหลักรุ่นใหม่ แต่ความทรงจำและบทบาทที่เคยสร้างไว้จะยังคงอยู่ และทำให้สติงเรย์เป็นตำนานรถถังเบาที่ถูกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์กองทัพบกไทย